นี่พังผืด เวลาเราขยับเราก็ขยับเข่าเนี่ยมันเป็นเข่าแข็งเนี่ย ขยับจากนอกนะ
จากข้างนอก
จากนอกข้างในนี่ อย่างนี้นะ เห็นนะ เห็นนะ พอเห็นอยู่นะ นี่มันขยับได้แล้ว นี่ไงเห็นไหม การผ่าเจาะเนี่ยมันก็ต้อง
มันก็ขูดหินปูนรับข้อเข่าออก
คนตัว ใหญ่ๆเนี่ยก็ ผ่าก็ไม่ค่อยดี
แต่พอหลังจากเราผ่าหินปูนแล้วเราไม่ได้ไปขยับมันบ่อย
มันก็เลยพังผืดรัดใหม่
ผืนมันเลยรัดเลย
เราก็เอาขึ้นบนอย่างนี้ อย่างนี้ นะปล่อยนะ อย่างเงี้ยดันขึ้น
ยกเขา
ใช่ยกข้อเข่าขึ้นอย่างนี้
เอานิ้วดัน
ดีนะเป็นข้างเดียวเนี่ย
เป็นข้างขวาข้างเดียว ข้างที่ไปผ่ามาแล้วก็หยุดใช้งานมันไม่อยากใช้งานแรงรุนแรง
นี่มันขยับได้บ้างแล้วล่ะ มันเหยียดไม่สุดเลยนะ วันนี้มีแต่ size big เลยนะวันนี้ เมื่อเช้าก็
แต่เหยียดสุดมันจะตึงๆนะฮะเหยียดสุด
105อันนี้เท่าไหร่นะ100เท่าไหร่นะ
130
อ๋อ เตียงเรารับได้ไหวนะเตียงเรารับ150
เออต้องดันตรงนี้
เจ็บไหม
ไม่มันรู้สึกเจ็บฮะแต่ว่าไม่เยอะ
เป็นกันเยอะนะฮะปวดเข่าเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวสอนท่าบริหารให้ก่อนเดี๋ยวลืมนะ
ครับผม
เวลาเรากลับไปบ้านเราหมอนข้างรองอย่างนี้นะ สองข้างเลย ให้ตัวสะบ้ามันขยับ
ทำไงครับ ให้ตัวสะบ้าขยับ
เนี่ยด้วยตัวเราเองนะเราเอาขาดันกดหมอนลงไปเนี่ย กด
กดอ๋อเรา
ใช่อย่างเงี้ย
กดของเราเองเลยฮะ
ใช่ ปล่อยดิ นี่ไง เดี๋ยวเอานี้มาหน่อยนึง ลงข้างล่างนิดนึงอย่างนี้
ครับ
เดี๋ยวมอยทำให้ดูนะกดสิ ไม่กดอย่างนี้แอนกระดกขึ้นเราก็กดมวย ปล่อย ดูนะดูให้ดีนะ
ครับ
อ่ะกด เห็นไหมตัวมือไหมสังเกตมือเนี่ยจับดูสะบ้า เอาลง เนี่ยถ้าเรามือจับที่สะบ้าอย่างเงี้ยนะฮะจะอย่างนี้นะกดลงเห็นไหมสะบ้ามันจะขยับขึ้นแปลว่ามัน
ครับ อ๋อ
ดึงพังผืดให้มันมีการยืดหยุ่น
มันดึงกล้ามเนื้อตรงนี้ต้องดึงขึ้นมาด้วย
มันจะพังผืดก็จะคลายตัวเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเป็นการทดสอบไปดูว่ามันชัดเจนเอาลง
อ๋อ
เห็นไหมเนี่ยเราทำเองได้
อ๋อทำเองแค่นี้เองเลยครับ
ใช่อย่างเงี้ยแต่ต้องกระดกปลายเท้าขึ้นนะอย่างนี้นะ กดลง เอาลง บางทีเราตัวเราใหญ่ไปมันหมอนข้างมันต้องเป็นไซส์พิเศษ ต้องเอาสองอันอย่างนี้เอาลงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ กดลงไปเลยใช่
แล้วกระดกปลายเท้าด้วย
ใช่ต้องกระดกสิ
ออกกระดก
เดี๋ยวค้างไว้นะค้างไว้นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาลง เห็นไหมมันจะขยับ
อ๋อดึงลูกสะบ้าขึ้นมา
ใช่ด้วยตัวเราเอง
แล้วก็ปล่อยลงไป
ฮะลองดิ
นับเท่าไหร่ครับ
10 10ทำสัก10 ครั้งก็พอแล้ว เนี่ยนะไม่ยากโอเคนะจำได้นะ ท่าเดียวนี่แหละ
ท่าเดียว
ท่าเดียวก็เอาอยู่แล้วเดี๋ยวมันจะดัดต่อมัน เดี๋ยวลืมท่าเฉยหรอก นี่เราก็ขยับตรงนี้
ต้องมีคนดัน
อันนี้ลงเผื่อให้คนอื่นทำให้ เนี่ยมันดันมันขยับได้แล้วนะเนี่ย
ขยับดีขึ้น
เราก็ยืดสะโพกด้วย เห็นไหม อย่ากั้นหายใจนะ ก็เอางี้แหละ เพราะเขางอได้ไม่สุด เจ็บไหม
แต่ไปไม่ได้แต่ตึงข้างหลัง
มันตึงสะโพก เพราะว่าเวลาเป็นเข่ากับสะโพกก็จะยืดเหมือนกัน
โอ้ ตอนนี้สวีจะตึง
อาจจะเพราะตรงขาเนี่ย ให้เห็นเฉพาะขา
ยืดน่อง
แบบนี้ ก็ไม่ต้องเห็นหน้า นี่ลองดึงดูซิจะหลุดไหม งอเข่า งอดิ นี่นั่นนะ S ใส่เขาด้วย ดึงใส่ดิ อยู่ไหน ให้วางขึ้นป่ะ ก็เบียร์ให้เห็น ก็เกือบหลุดนะ <laughs> หลุดละ ตัวนิ้วโป้งก็ใช้ได้นะเนี่ย จะคลายแล้วนะ น่าจะเดินคล่องแล้วแหละเพราะมันโอเคแล้ว ไหนเหยียดสิ เป็นไง
เบาขึ้นเยอะครับ
ดีไหม
ดีฮะเบาข้างเดียว
มันเป็นข้างเดียวอยู่แล้วข้างนี้ไม่เป็นอยู่แล้วเนี่ย
รู้สึกเลย
เดี๋ยวมันเดินเอียง นะเอาฝั่งนี้หน่อยนึงตัดหน่อยนึง
ไม่เห็น
ไม่เห็นนะ
อืม อ๋อมันถ่ายตรงนี้
ยืดนะ
ไม่เฉยๆ ก็ยืดอย่างนี้ไงเดี๋ยวเดินเอียง ไม่ต้องมากันเยอะนะคนที่ดู <laughs> เดี๋ยวมีแต่เข่าตัวใหญ่มาเตียงไม่พอ <laughs> อย่าเกิน150นะ เตียงไม่ไหวอันนี้130พอได้อยู่ นี่ก็มีคนโทรถามมาเยอะกันนะว่า ตัวหนึ่งเนี่ย100 กิโลเนี่ยมีคนมารักษามาเยอะแยะนะฮะ เพราะว่าบางทีเอาตัว ใหญ่เนี่ยผ่าไม่ได้ด้วยผ่าแล้ว มันเสี่ยง จะลืมไปบริหารนะฮะ ถ้าบริหารมันก็ช่วยได้
ครับ
เข่ามันยังไม่เสียมาก อันนี้ก็ดีขึ้นเลย
ดีขึ้นเบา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 
วิ่งเตะบอลได้เลย เนี่ยหลุดหมดละ คราวนี้ไม่ได้เป็น
ไม่เป็นครับ
เนี่ยมันหลุดง่าย ก็ไปบริหารท่าที่ให้
ครับ
นะแล้วก็ใครดูอยู่ก็ทำตามได้
ครับ ขอบคุณคุณหมอมากครับ
ครับ